สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมารีวิวรหัส แต่พวกมึงบอก รหัสกูไก่นะ กูขอให้พวกมึงอ่ะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
มีรหัส ที่แบบเหมือนกูนี่แหละ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
แต่ขอให้แบบเป็นของฟรี ก็พอแล้ว นี่เดี๋ยวผมจะพามาดูที่หัวก่อนเลยนะครับ หัวผมมี 83 ใช่ไหม นี่ก็มีอันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอสัตว์กว้างไม่ออก เต่าดำสวนทรงผมเนี่ย แล้วมันก็จะมีทรงผมไออะไรเนี่ย ฟ้าขาวอะไรเนี่ย ฟ้าขาวเทาอะไรเนี่ย ปูโชสตาร์ทิกเกอร์ อันนี้หมวกครบรอบ6 ปี อันนี้ทีมสปายโอ้ยอันนี้ทรงผม ดี กิดีกิ ท่อ ดิสโก้ ดิสโก้ หมวกฟางรูหำแห่หมวกฟางรูฮี่หมวกฟางรูฟี หมวก ออฟแบ็ก ออฟแบ็ก หมวกเบสบอลชายครับ ข้างหลังเป็นตัว F ก็ถือว่า อันนี้หมวกยวน หมวกยวน อันนี้ เบิร์ด พาทอลอ่านไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ย With of this in ken case อ่านไม่ออกเหมือนเดิม นี่ แล้วก็มีหัวนี้ นี่ Shadow Riding โยไคคิปเปอร์โยไคคิปเปอร์ Golden Dominator ชุดพี่เนม หัวพี่เนม MJ TV หัวชุดบูมาสเตอร์ ซึ่งผมก็มีเทนเก้น อิงสตาร์อิน อโรกวีดเชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนเดิม หมวกพันขาวเหนือ ว หมวกผู้พันขาวเหนียว อ่านไม่ออก บาร์เทนเดอร์ หัวบาร์เทนเดอร์ มาสเคต คิทเทน แดปเปอร์ แดปเปอร์ แฟนตา
ไม่นะ
ซี
แมวหำเหม็น
มาล
ตื่นได้ละ
ูน ไม่อ่านไม่ออกเหมือนเดิม ดีว่าดิฟได้ อ่านไม่ออกเหมือนเดิม FFWS H Girl อ่านไม่ออก หมวกเจ้าช้างไง โอ้ย เป็นเหี้ย ทรงผมจะอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก หน้ากากมังกรสวรรค์ ซัมเมอร์เวฟ ล็อก ล็อก เอ็น ล็อกเอ็นโลส ออเรน ออเรนจี้ ออเรนจี้ ซัมเมอร์ มนรักฟรีไฟ ไฟด้วยนะ เนโก เนโก เน เดวานี่ เดวานี่ ฟาโรตูน หมวกเจ้าพ่อ <laughs> หมวกเจ้าพ่อ บัวเคชาย ฮาร์ดเบเกอร์ อโลส มันเดิม อ่านไม่ออก เราจะพามาดูตัวผู้หญิงกันบ้างนะครับ โอ้ย เอาใหม่เลย โอ้ย ตัวผู้หญิงกูยังไม่มีเลย ด้วยซ้ำไป เอาไอล่าแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เนี่ยครับ ก็มีหมวกอะไรเนี่ย ผมเขากวางปะเนี่ย บันนี่อิน อ่านไม่ออก หมวกคุณต้องสีใส่ได้ หมวกฟาง หมวกยวน ซาวพาร์โลส โล อินฟอร์ มันอัพไซด์ มันอัพไซด์ มันอัพไซด์ซะงั้น อ้าวลืมดาวน์โหลดทรัพยากรเป็นยังไงเลยโง่ สัตว์ ด่าตัวเองโง่ หมอเยอะเลย พิตตี้คูลบ อะไรเฮ้ยออกก่อนพิตตี้คูบลูสเปซ ไม่รู้นะอันนี้ก็ หมวกของแอสซัสซินนะเนี่ยแอสซัสซิน ฟิลลี่สวายสวายสวาย ไบโอลูมิเนต ไบโอลูมิเนตเซนเซน จีน มิชา ชิลิชิลิ ของชิลิชิลิ เยี่ยม อันนี้กูสุ่มได้จาก ช่วงที่ เกมเอา เอ็กกับยูนิคอลอ่ะ ยูนิคอนนั่นแหละเฮีย เดวิดิฟได้เหมือนเดิมครับอะไรเนี่ยเหมือนเดิมรู้ มาดูกันหัว ผมแค่พามาดูหัว ใช่ไหม มาแค่พามาดูหัว อันนี้ เป็นหน้ากากนะครับนี่ นี่ประมาณนี้ หน้ากากผมมีประมาณนี้ อันนี้กูไม่เอา อันเดิม มาดูของผู้หญิง อันเดิมดีกว่าอันนี้ ต้องขออภัย ตัวผู้ชายก็มีประมาณนี้ครับ นี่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  นี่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  นี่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  นี่ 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 ตรงนั้นก็ไม่เอาแล้ว นี่ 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 กางเกงครับ เอาไวๆ เลยนะ ผมจะไม่ มันไม่ได้เสียเวลา กับคลิปรีวิวเนี่ย โอเค ตัวผู้ชายเสร็จ ตัวผู้หญิงต่อเลย นี่ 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 ประมาณนี้ นี่ ตัวผู้หญิงก็มีประมาณนี้ รองเท้าของผู้หญิงก็มีประมาณนี้ รองเท้าผู้ชาย นี่ เยอะอยู่ นี่ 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 ประมาณนี้นะ อ่ะ ดูดิ อ่ะ ดู อ๋อ เอา ให้ดูเลย ให้ดูเลย อ่ะ เอา ของแจกฟรีทั้งนั้น อันนี้ไม่ต้องไปดูมันหรอก ใครๆ ก็มีอยู่แล้ว เอา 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 เอาเลย ดูเลย ดูเลย อ่ะ เนี่ย เนี่ย อ่ะ มา สกินปืน เนี่ย อ่ะ เนี่ย มันมีแค่นี้เดียว นี่ นี่ เอ้ย นี่ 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 ทุกคนดู ดู อ๋อ เนี่ย เนี่ย อาวุธระยะประชิดนี่มีประมาณนี้ครับ อันนี้ก็มีประมาณนี้ อันนี้ก็มีประมาณนี้ มีแค่นี้ โอ้ ไม่ต้องอยากจะแอคเลย อันนี้มีอยู่แล้ว มีแค่นี้แหละ มา นี่ระเบิด นี่ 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 ระเบิดมีประมาณนี้ ไอวอลประมาณนี้ครับ มีแค่นี้แหละ มาละครใช่ไหม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นี่ ผมขาดแค่สามตัว เพราะกูยังไม่ได้ซื้อ เฮ้ย สัตว์เลี้ยง นี่ มีแค่นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีแค่เก้าตัวทุกคน โทษที เอ้ย นี่ เวล 58 นี่ แต้ม 4,404 ไดมอนด์ ไอวี สามดาว อันนี้ อิลิสเลย ผมเล่นมากนะ ผมให้ดูเลยครับ ดู 58 สำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปเพียง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ดูกันให้สนุกนะ